บน Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ นะครับ มีแอปให้เลือกมากมาย บางทีเราก็แนะนำกันไม่หมดละครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยใช้งานแพลตฟอร์มอื่นๆมาแล้วนะครับ เลยแนะนำแอปนี้ครับ App Switch App Switch คือหากเราสนใจแอปตัวไหนบนแพลตฟอร์มเดิมๆนะครับ เราสามารถที่จะลองค้นหาดูได้นะครับ อ่าอย่างนี้ก็มีตัว เช่นเช่นเอ่อ Temple Run นะครับ ที่เพิ่งออกมา ก็สามารถดาวน์โหลดได้ แต่เนื่องจากบน Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ ตัวนี้อาจจะไม่รองรับบางอย่างนะครับ ตัวนี้ก็อดเล่นไป ไม่เป็นไร ก็อดเล่นไปนะครับ นี่ครับ ก็จะมีลักษณะของ iOS เปรียบเทียบกันนะครับ แอปที่เขาแนะนำนะครับ บน Windows Phone ฝั่งซ้ายนะ แล้วก็มี iOS ฝั่งขวา ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกัน Electronic Calculator นะครับ ก็ บน Enter Name ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรฮะ สองหกก็ได้ อ้าว A หาย อ้าว มีครับ เนี่ย พิมพ์ว่า Assault ก็จะเจอแอปที่เราสนใจนะครับ อ้าว มีภาคเจ็ด มาลงแล้วนะครับ search หาก็ได้ จริงๆก็เหมือนกับ search อ่า นี่ครับ บน Windows Phone ก็มี ก็ดาวน์โหลด นี้ฟรี น่าเสียตังค์ สามสิบห้า บาท เข้ามาที่ Windows Phone Store กดทดลองเล่นได้นะ หนึ่งร้อยสิบสอง เมก นี่ครับ ก็มีบน BlackBerry ก็ได้ iOS ก็ได้นะครับ หรือบน Windows Phone ก็แล้วแต่ ก็ search ได้ลอง search ดูนะครับ อ้าว มี Charis Link ภาคสอง ก็เห็นว่าบนตัว โอ เอส อื่นมีแต่ว่าบน Windows Phone ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นชื่อแอป เยอะแยะมากมายนะครับ ก็แล้วแต่เราลอง search ดูนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยหา แอปให้เราได้นะครับ บนแพลตฟอร์มเดิมๆนะครับ แล้วมาใช้บน Windows Phone นะครับ